เมื่อเราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ทุกคน ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางของพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม จะเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง เรื่องครอบครัวเรื่องการศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง หักดิบตัดใจ ขาดจากใจไปเลย ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็ มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เหมือนลูกโป่งที่เราเป่าลมเข้าไป หรือคล้าย ท่อแก้วท่อเพชร ใส ใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงลงไป คราวนี้เราก็นึกน้อมใจของเรา ที่คิดแวบไปแวบมาไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ที่กลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่ตั้งของใจ อย่างถาวร ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ นอกจากเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่นแล้วนะ ยังเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ทุกพระองค์ จะเริ่มต้นจากที่ตรงนี้แหละ เกิดใจมาหยุดอยู่ที่ตรงเนี้ย โดยท่านพิจารณาปลดปล่อยวาง ในคนสัตว์สิ่งของ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย จะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เพราะทั้งหมดนั้นน่ะ ล้วน ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ล้วนแต่ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลาเลย ไม่มีสาระแก่นสารใดๆทั้งสิ้น คิดอย่างนี้บ่อยๆ โดยพิจารณาด้วยปัญญา และประสบการณ์ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆใจก็คลายจากความผูกพัน ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็มาหยุดนิ่งๆอยู่ภายในตัว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ และในสุดท่านก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานนั้นน่ะ มีอยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่ที่ไหน มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตมรรคอรหัตผล สี่คู่ แปดบุรุษ แปดองค์นั่นแหละ ล้วนมีอยู่ในตัวของเราทั้งสิ้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่ซ่อนกันอยู่ภายใน เมื่อบรรลุ ถึง ในแต่ละมรรคผลนั่นน่ะ ก็จะเข้านิพพาน ที่มีอยู่ในตัว เขาเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน นิพพานเป็นในตัวคือตอนเป็นมนุษย์อยู่ เข้าด้วยกายธรรมต่างๆกายธรรมโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล หน้าตักห้าวาสูงห้าวา กายธรรมพระสกิทาคามิมรรคพระสกิทาคามิผล หน้าตักสิบวาสูงสิบวา กายธรรมพระอนาคามิมรรคอนาคามิผล หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา กายธรรมอรหัตมรรคอรหัตผล หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา จะซ้อนกัน ซ้อนกันอยู่ภายใน กายใหญ่ซ่อนอยู่ในกลางกายเล็ก ซ้อนได้เพราะละเอียดกว่า ต้องถอดออกเป็นชั้นๆเข้าไป นี่ละมรรคผลนิพพานอยู่ภายในตัว เมื่อ ถึงวันสุดท้ายของชีวิต ก็จะดับขันธ์เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน คือดับขันธ์ทั้งหมด เหลือแต่กายธรรมอรหัตผล เข้าสู่อนุปาทิสอนุปาทิเสสนิพพาน ตกศูนย์แล้วก็บุบไปเลยหลุดพ้นจากภพทั้งสามนั่นแหละ ไปสู่อายตนะนิพพานดังกล่าว เพราะนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ยอยู่ภายในตัวของเรา ได้เริ่มต้นจากที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพชาตินั้นนะ ก็เพื่อการนี้แหละ แต่ถ้าหากเราไม่รู้ เพราะไม่มีผู้รู้บังเกิดขึ้น หรือผู้รู้บังเกิดขึ้น แต่ว่าเรา บุญน้อยมีมีโอกาสได้ไปฟังธรรม ได้ไปศึกษาเล่าเรียนก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน หรือแม้ท่านผู้รู้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ความรู้จะอยู่แทนตัวของพระองค์ท่าน ถ้าไม่เกิดกุศลศรัทธาไปศึกษา ความรู้ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดเริ่มต้นที่จะไปสู่ อายตนะนิพพานหรือให้บรรลุมรรคผลนิพพานนั้นนะ อยู่ภายในตัว เริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ดังนั้น การบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น จึงยังไม่พ้นกาลสมัยและไม่มีวันพ้น จากกาลสมัย เป็นอากาลิโก ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องกาลเวลา เพราะทั้งหมดมีอยู่ภายในตัว เป็นแต่เพียงว่าให้รู้จักว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงไหน จะวางใจหยุดใจนิ่งอย่างไร และก็ประกอบไปด้วยความเพียร ในอริยบททั้งสี่ นั่งนอนยืนเดิน อย่างนี้ บ่อยๆเนืองๆภาวิตาปาหุลิกตา ทำบ่อยๆซ้ำๆเนืองๆก็จะต้อง บรรลุมรรคผลกันอย่างแน่นอน ตามกำลังแห่งบารมีของเรา เพราะฉะนั้นการที่ลูกทุกคน ได้ตั้งใจ ทิ้งภารกิจเครื่องกังวล มาปฏิบัติธรรมะ มาฝึกใจให้หยุดนิ่ง จึงถูกวัตถุประสงค์ของการมาบังเกิดขึ้นเป็นมนุษย์ แล้วก็ถูกตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ย ให้ลูกทุกคนฝึกใจเนี่ยให้หยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ ใจเนี่ย เราคุ้นเคยกับการ นึกคิดไปในเรื่องราวต่างๆคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง ครอบครัวการศึกษาเล่าเรียน บางครั้งก็นึกน้อมไปในอดีต บางครั้งก็ น้อมไปในอนาคต จึงไม่คุ้น ที่จะหยุดนิ่งๆในปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่นี้ ดังนั้นจึงจะต้องกำหนดบริกรรมนิมิต ขึ้นมาในใจ และก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง บริกรรมนิมิต คือภาพทางใจนั้น ก็ให้ กำหนดนึกถึงของใสๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย จะเป็นพระแก้วใสๆแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ หรือจะนึกไปถึงดวงแก้วใสๆแทนธรรมรัตนะ คำสอนของพระองค์ก็ได้ หรือจะนึกถึง พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา แทนสังฆรัตนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งที่ใจเรา ชอบใจเราคุ้นเคย เอาเพียงอย่างเดียว อย่างเดียวในสามอย่าง เป็นบริกรรมนิมิต คือที่ยึดที่เกาะของใจ ไม่ให้ใจไปคิดเรื่องอื่น คือเปลี่ยนจากการคิดเรื่องอื่น มาคิดเรื่องพระรัตนตรัยดังกล่าว โดยเอาเพียงอย่างเดียวนั่นแหละอย่างใดก็ได้ แต่ต้องนึกคิดให้เป็น กำหนดบริกรรมนิมิตให้เป็น ให้นึกเบาๆ สบายๆ คล้ายๆกับเรานึกถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงดาวในอากาศ บนท้องฟ้านะ ให้นึกเบาๆอย่างนั้น หรือเบาๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราคุ้นเคย นึกธรรมดาอย่างนั้น แล้วก็ต้อง ยอมรับว่า สิ่งใดที่เราคุ้นเคยก็นึกได้ง่าย ก็จะชัดเจนขึ้นมา มากกว่าสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย กฎเกณฑ์มีอยู่ว่า นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะลูกนะ อย่าไปกังวลหรือรำคาญ ว่าทำไมเรา นึกได้ไม่ชัดเจน มันขึ้นอยู่กับความคุ้นเคย ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ ถ้ากราบไหว้บูชาพระทุกวันก็นึกพระได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ ประคองใจเอา เบาๆสบายๆด้วยบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจ ว่าสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเนี่ย ให้เสียงคำภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เหมือนสำนึกลึกๆคล้ายๆบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย ที่มันดังก้องกันมาในใจเอง แต่ให้ดังออกมาจากในกลางท้อง ไม่ใช่ที่สมอง ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป พร้อมกับ กำหนดใจให้นึกถึงบริกรรมนิมิต เท่าที่ เราจะนึกได้ วัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ ก็เพื่อให้ใจนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บริเวณกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ เพราะตรงนี้ เมื่อใจหยุดถูกส่วนแล้วนะ มันจะทิ้งคำภาวนาไปเอง และใจก็จะหยุดนิ่งๆ อารมณ์ก็จะปลอดโปร่ง โล่งเบาสบาย จะมีความรู้สึกว่าตัวขยาย และก็หายไป คล้ายกับกลมกลืนกับบรรยากาศ แล้วก็จะตกศูนย์เคลื่อนเข้าไปสู่ข้างใน เราก็จะปล่อยวางนิมิตที่เรานึก ทิ้งไป แล้วก็จะมีปฐมมรรคเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ อย่างเล็กก็ขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้น และแต่ตามกำลังบารมีของเรา บางครั้งก็โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใสบริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้ว บางครั้งก็ใส เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนเพชรบ้าง หรือใสเกินกว่านี้ ที่เรียกว่าใสเกินใส เกินกว่าความใสใดๆทั้งสิ้น ปรากฏเกิดขึ้นมา ลอยขึ้นมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และณตรงนี้แหละ เราจะเห็นฐานที่เจ็ดได้ชัดเจน เปลี่ยนสภาพจากการนึกคิดมาเป็นการเห็นอย่างแท้จริง อย่างสมบูรณ์ ปฐมมรรคนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรปุคลพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เข้าหลักของสติปัฏฐานสี่ คือการ ให้เห็นธรรมในธรรม นี่คือดวงธรรมเบื้องต้น เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่บังเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง สัมมาทิฏฐิก็จะบังเกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อธรรมดวงนี้เกิดขึ้น เป็นสัมมาทิฏฐิที่สมบูรณ์มันเกิดขึ้นมาเอง ความเห็นที่ถูกต้อง กุศลธรรมต่างๆจะบังเกิดขึ้นอย่างแท้จริงเมื่อ ปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ บังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญ จะปฏิบัติธรรมะ หรือฝึกใจให้เป็นสมาธิ สี่สิบวิธี ที่มีมาในวิสุทธิมรรค จะวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตาม จะต้องให้ได้ปฐมมรรคนี้ จึงจะไปสู่อายตนะนิพพานได้ จึงจะเข้าสู่เส้นทางมรรคผลนิพพาน ถ้าปฏิบัติแล้วปฐมมรรคนี้หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ ยังไม่บังเกิดขึ้น ก็ไปนิพพานไม่ถูก ความรู้ต่างๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังทางภาคทฤษฎี ทางภาคปริยัติ จะไม่เกิดประโยชน์อันใด ถ้ายังใจยังไม่หยุดนิ่ง จนเข้าถึงดวงปฐมมรรค เพราะฉะนั้นเนี่ย ปฐมมรรคจึงเป็นเครื่องวัด และบ่งชี้ว่า เรา จะเข้าสู่เส้นทาง ของอริยมรรค ทางเดินของพระอริยเจ้าได้หรือไม่ ถ้าได้ปฐมมรรคนี้ การเข้าสู่เส้นทางของพระอริยเจ้า ผู้มีชีวิตอันประเสริฐ ห่างไกลจากกิเลสอาสวะเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย เราก็จะไปได้ถูกทาง นี่เป็นสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องจำเอาไว้ให้ดีนะลูกนะ จะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม ถ้า ใจมันยังไม่หยุดนิ่ง จนกระทั่งปฐมมรรคบังเกิดขึ้น ก็ไปนิพพานไม่ถูก ถ้าฝึกจนหยุดนิ่ง แล้วเข้าถึงปฐมมรรคอย่างนี้ จึงจะไปถูกต้องได้ และเดี๋ยวก็จะเห็นไปตามลำดับ เห็นคือการเห็นเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกนั่นแหละ เห็นคนสัตว์สิ่งของ โดยมังสะจักษุ แต่ข้างในเนี่ยมันก็จะเห็นไปตามลำดับ โดยทิพจักขุ โดย ปัญญาจักขุ โดยสมันตจักขุ โดยธรรมจักขุ คือเห็นไปตามลำดับ ของดวงตาที่เกิดขึ้นในแต่ละกาย กายมนุษย์ละเอียดทิพพรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัต ก็ จะเป็นไปตามลำดับนั้น เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคน ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เรื่องอื่นที่จะศึกษา มันอีกเยอะแยะ แต่มันต้องเริ่มต้นจากใจหยุดนิ่ง ให้หยุดนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เราจะทิ้งหยุดทิ้งนิ่งไม่ได้เลย ถ้าไม่หยุด มันก็ไม่สว่าง เมื่อไม่สว่างก็ไม่เห็น เราจะเห็นแจ้ง จะรู้แจ้ง จะเห็นอย่างวิเศษ แจ่มแจ้ง แตกต่างจากเห็น ด้วยตา มนุษย์ของเราเนี่ย ก็ต่อเมื่อใจหยุดนิ่ง หยุดเนี่ย ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าสมถะ สมถะแปลว่าหยุด แปลว่านิ่ง แปลว่าสงบ แปลว่าระงับ ต้องให้ได้ตรงนี้ซะก่อน จึงจะเกิดการเห็นวิเศษ แจ่มแจ้ง และแตกต่างจากการที่เราเคยเห็นทั่วๆไป ที่ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าวิปัสสนา สมถะกับวิปัสสนาต้องไปพร้อมกัน จะแยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนเพชร ทั้งสี ทั้งแวว ทั้งน้ำ ทั้งเนื้อมันก็ต้องไปด้วยกัน มันจะไปพร้อมกัน จะแยกออกจากกันไม่ได้ ถ้าไม่ได้สมถะก็ไม่ได้วิปัสสนา เพราะมันไม่สว่าง จักขุมันไม่เกิด เมื่อไม่เกิดการเห็นมันก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นสมถะกับวิปัสสนามันต้องคู่กัน อย่าไปแยกออกจากกัน ว่านั่นสมถะนี่วิปัสสนา นั่นแปลว่า ยังไม่ได้เข้าใจแจ่มแจ้ง หรือยังไม่มีประสบการณ์ภายในอย่างแท้จริง จึงได้กล่าวอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดคือ เรามาเริ่มต้นที่ใจหยุดนิ่งกันที่ก่อน เมื่อลูกทุกคนเข้าใจอย่างนี้ดีแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ ตรึกนึกถึงบริกรรมนิมิต อย่างใดอย่างหนึ่งดังกล่าวนะ จะเป็นองค์พระเป็นดวงใสๆ หรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็ได้นั่นแหละ แทนสังฆรัตนะ พร้อมกับประกอบบริกรรมภาวนาในใจ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาเรื่อยไปนะลูกนะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ เมื่อเราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว